ดูเซล่าในตำนานนะคะทุกคน <laughs> พญวัดสิ่งแล้วสิไปซื้อเฟืองให้งัวเรา หาเบิ้งพญวัด โอ้นไปได้เสย <laughs> โอ้ย <laughs> ไประวังเนี่ยล่ะว้ายควน <laughs> ไปแห้งหลาย ไปแล้วทุกคนตามไปซื้อฟางให้วัวนะคะ นู่นไม่ไกลนะคะ ในหมู่บ้าน หุ่นแข็งแรงคัก เซลาในตำนานได้เดินพี่น้อง มันก็ไม่ไกลนะคะทุกคน บ้านเราอยู่ตรงท้ายซอยตรงนั้นท้าย ตรงต้นซอยทางเข้าไปในหมู่บ้านนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนตากลับมาอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคน โอ้นไปแล้วพญวัด แปดสิบห้าปีแข็งแรงมากค่ะทุกคนค่ะ เอาเอาเอา โอเคค่ะทุกคน เอาเอาเอาพ่อข่อย บ้านเราเงียบนะคะ ทุกคนรถไม่ค่อยมีนะคะ มันเข้าได้หลายทางค่ะ โอเคค่ะ